ไปกันที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดชัยภูมิ มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยฟ้าผ่าเสียชีวิตค่ะ ที่หอประชุมเทศบาลตำบลห้วยแย้อำเภอหนองบัวระเวค่ะ จังหวัดชัยภูมิ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดชัยภูมินำเงินพระราชทานและถุงพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากภัยฟ้าผ่าจำนวน1ราย คือครอบครัวของนายสวัสดิ์มาลาศรีอายุ 49 ปี ซึ่งประสบภัยฟ้าผ่าเสียชีวิตค่ะ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา ขณะที่นายสวัสดิ์มาลาศรีค่ะและนางกิ่นทูปมาลาศรีทำการเกษตรอยู่บริเวณกลางพื้นที่โล่งได้เกิดลมพายุกันโชกแรงค่ะและเกิดฟ้าผ่ามายังนายสวัสดิ์มาลาศรีจนเสียชีวิตทำให้ภรรยาลูกสาวและลูกชายต้องสูญเสียผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว ซึ่งเป็นกำลังหลักในการหาเลี้ยงทุกชีวิตไปอย่างไม่มีวันหวนกลับค่ะ
โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะก็ได้มอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจำนวน 59,400 บาทค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบความสูญเสียของครอบครัวผู้เสียชีวิต แล้วก็มีขวัญกำลังใจในการต่อสู้ฝ่าฟันให้พ้นวิกฤตภัยในครั้งนี้ไปด้วยดีค่ะยังความปลาบปลื้มแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชหฤทัยห่วงใยในความเดือดร้อนของพสกนิกรตลอดมาค่ะ